ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.1 นะคะ วันนี้นะคะลูกเรานะคะจะมาเรียนเรื่อง การหาผลบวกโดยการวาดรูปค่ะลูก ครั้งที่แล้วเราเรียนนะคะ เกี่ยวกับ การทำอะไรคะลูก การทำประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ เหมือนอย่างเช่น2บวก2เท่ากับอะไรนะคะ เราก็เติมคำตอบลงไปใช่ไหมคะ ในประโยคสัญลักษณ์เนาะ หรือเราอาจจะ อนาคตต่อไปเราอาจจะเห็นแบบประโยคสัญลักษณ์4บวก6เท่ากับนะคะ แล้วก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะมีการแสดงวิธีทำอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังเรียนไม่ถึงเนาะ เราก็เรียนเป็นการวาดรูปนะคะ โดยการหาคำตอบไปก่อน หรืออาจจะเป็นการ ทำประโยคสัญลักษณ์นะคะ อย่างง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะลูกให้หนูนะคะ เปิดแบบฝึกหัดมานะคะ หน้า 50 ค่ะลูก แบบฝึกหัดนะคะ คณิตศาสตร์ของหนูนะ เล่ม น่าจะเป็นเล่มหนึ่งเนาะ หรืออาจจะมีแค่เล่มเดียวใช่ไหมลูก ถ้าคุณครูจำไม่ผิดนะคะ หน้าที่ 50 นะคะลูก น้องๆป.1 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะลูก ในข้อ1นะคะ ที่เป็นนี่นะ เห็นไหม เขาเขียน1ที่มันอยู่ในวงกลมนะคะลูก เขาบอกว่าวาดรูปและหาคำตอบนะคะ ข้อนี้นะคะลูก ข้อ1นี้เนาะ คุณครูจะ ขอทำให้ดู ในข้อที่ 1.1 นะคะลูก ส่วน 1.2 1.3 คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะ คุณครูก็เลยจะขอทำให้ดู 1 ข้อนะคะ 1.1 นะคะลูก อ่านพร้อมกันสิคะลูก ลองอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังสิคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านได้ไหม 1.1 ดินสอสีแดง 2 แท่ง รวมกับดินสอสีน้ำเงิน 2 แท่ง มีดินสอสีแดง 2 แล้วก็มีดินสอสีน้ำเงิน 2 เขาจับมารวมกัน แปลว่าข้อนี้เป็นการอะไรคะลูก การบวกใช่ไหมคะลูก รวมกันนะคะ เห็นไหม รวมกับหรือรวมกันนะคะ ก็คือบวกกันนั่นเอง ทีนี้นะคะ เราต้องวาดรูปลงไปค่ะลูก ดินสอสีแดง2แท่งก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอวาดรูปดินสอนะ เด็กๆวาดได้เลยนะคะลูก วาดรูปดินสอนะคะ คุณครูขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งค่ะลูก อย่าลืมเตรียมสีมาระบายด้วยนะคะ วันนี้ ขอวาด ชึบนะคะ นี่นะคะ ดินสอของคุณครูนะคะ 2แท่งใช่ไหม เดี๋ยวขอวาดแป๊บหนึ่ง เด็กๆสามารถวาดสวยๆได้เลยนะคะลูก ชึบชึบชึบนะคะ ดินสอสีแดงของคุณครูนะคะ มี2แท่งค่ะ แล้วก็ดินสอสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเอามาวาดตรงกลางดีกว่าเนาะลูก แล้วก็ดินสอสีน้ำเงินนะคะ อีก2แท่งค่ะลูก ขอวาดตรงนี้นะคะ สีน้ำเงิน หนูวาดสวยๆเลยนะลูก ดินสอนะคะ ทุกคนต้องมองให้เป็นศิลปะนะคะลูก นี่ ชึบนะคะ ดินสอ 2แท่งนะคะ มันรวมเป็นเท่าไหร่คะลูกเนี่ย คุณครูวาดเสร็จแล้ว รวมเป็นเท่าไหร่นะ มีอยู่2นะคะ บวกไปอีก2เป็น4นะคะ แปลว่าคำตอบข้างล่างตรงนี้ค่ะลูก คำตอบข้างล่างตรงนี้ก็ต้องเป็น4ใช่ไหมคะเขียนลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างตรงนี้นะ2บวก2ก็ต้องเท่ากับ4เพราะเมื่อกี้เราวาดดินสอไปทั้งหมด4แท่งนะคะลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนข้อ 1.2 มีเต่าอยู่ในสระ6ตัว แล้วก็อะไรคะ มีเต่าอยู่ในสระ6ตัวกับบนบกอีก3ตัวนะคะ แปลว่าต้องมีเต่ากี่ตัวคะลูก ลองวาดดูแล้วหาคำตอบนะคะ 1.3 แม่ซื้อดอกไม้7ดอก ซื้อเพิ่มอีก1ดอกค่ะลูก เป็นเท่าไหร่คะ ลองหาคำตอบดูนะคะ คุณครูขอไปต่อเลยนะคะ หน้า51นะคะลูก ขอให้นักเรียนนะคะ เปิดไปดูพร้อมกับคุณครูก่อน แล้วค่อยกลับมาทำพวกนี้ก็ได้เนาะ 51 นะคะ 51 ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ตรงนี้นะคะ คือหนูสามารถวาดรูปอะไรก็ได้นะคะลูก ให้ตรงตามที่เขาบอก ดูข้อ1ค่ะลูก ตรงนี้นะ 2.1 เห็นไหม ในช่องนี้นะคะลูก ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนะคะ เห็นไหมลูก ช่องนี้นะคะ ช่องที่คุณครูไฮไลท์สีชมพูนะคะ4บวก3ค่ะลูก แปลว่าเราสามารถวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ ฝั่งหนึ่งมี4 ฝั่งหนึ่งมี3 แต่รวมกันแล้วก็ต้องเท่ากับ7นั่นเองนะคะ สมมุตินะคะ 4เนี่ยคุณครูขอวาดเป็นอะไรดีนะ เป็นต้นไม้แล้วกัน คุณครูขอวาดต้นไม้นะคะ 4ต้น ชึบ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ ต้นไม้มี4ต้นนะคะ ทีนี้ อีกฝั่งหนึ่งค่ะเป็น3เราอาจจะวาดดอกไม้หรือบ้านหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่คุณครูขอวาดเป็น ดอกไม้แล้วกันเป็นดอกไม้ ฝั่งนี้นะคะ ชึบ ต้องให้เราเห็นความแตกต่างของมันด้วยนะคะลูก ว่าสองข้างนี้อันไหนบ้างที่รวมกันนะคะ เห็นไหมคะ หนูมาดูค่ะ ตรงนี้คุณครูวาดเสร็จแล้วใช่ไหม เรามีรูปวาดตรงนี้เสร็จ หนูเห็นตรงนี้ไหมลูก เขาถามใช่ไหมคะ4บวก3เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม4บวก3เท่ากับเท่าไหร่ล่ะเราลองมานับรูปวาดที่เราวาดซิ ทั้งหมดมีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็7 4บวก3ต้องเท่ากับ7นะคะลูกก็เขียน7ลงไปเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วน 2.2 2.3 นะคะลูก หนูก็ทำเหมือนคล้ายๆตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูเนาะ สามารถสต็อปหน้านี้ไว้ได้นะคะ เห็นไหม ต่อไปเลยนะคะลูก หน้านี้นะคะ เขาบอกว่า 0 กับการบวกค่ะ 0 กับการบวกหมายถึงว่าเขาจะเอาจำนวนที่เป็น 0 นะคะ มาบวกกับสิ่งที่มันมีตัวตนนะคะ สิ่งที่เราเห็นนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นข้อ1นะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างข้อ1ไปเลยเนาะดู1ในวงกลมก่อนนะคะ เขาบอกว่า เขียนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ และหาผลบวกค่ะลูก เรามาดูกันค่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาผลบวกยังไงนะคะ ดู 1.1 ค่ะลูก แจกันสีแดงไม่มีดอกไม้ ดูรูปค่ะลูก แจกันสีแดงนะคะ ไม่มีดอกไม้ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะสีแดงกับแจกันสีเหลืองมีดอกไม้3ดอก ทีนี้ค่ะ อันนี้คือเขาเขียนเป็นโจทย์มาแล้ว เรามาทำเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ แจกันไม่มีดอกไม้ก็คือให้มันเป็น 0 นั่นเองนะคะ กับนะคะ กับก็คือ เป็นเครื่องหมายอะไรคะลูก บวกเข้ามาเนาะ บวก กับแจกันที่มีนะคะ ดอกไม้สีเหลืองนะคะ แจกันสีเหลืองมีดอกไม้3ดอก แปลว่า0ต้องบวกกับ3นะคะ 0บวก3ก็ต้องได้ 3 เหมือนเดิมนะคะ ลูกเราก็เขียนคำตอบก็คือ 3 ลงไปตรงนี้นะคะ เห็นไหม หรือจะดูข้อ 2 ก็ได้ เห็นไหมลูก เดิมนะคะ ที่แขวนเนี่ยไม่มีขนไก่ ไม้ขนไก่เลย ไม่มีเลยคือ 0 นำมาแขวนนะคะ นำมันมาแขวนเพิ่ม 1 อัน คำว่าเพิ่มก็คือบวกใช่ไหมลูก 1 อัน 0 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่ ลองทำนะคะ ข้อ 1.3 โห ไม่มีตัวเลขให้เลยนะคะลูก มีจานอยู่ 1 ใบค่ะลูก จานอยู่ 1 ใบเนี่ย จานใบเนี้ยไม่มีขนมเลย จะต้องเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขอะไรเอ่ย ไม่ใช่เลข 1 นะคะ ไม่มีขนมเลย ต้องเป็นเลข 0 ใช่ไหมลูก เดี๋ยวคุณครูเฉลยข้อนี้ให้ดูด้วยเนาะ เป็นเลข 0 มีขนมค่ะ ขนมอยู่ในจาน 6 อันนะคะ 6 อัน 6 อันก็ต้องเป็นเลข 6 นะคะลูก 0 บวก 6 ก็ได้ 6 นั่นเองนะคะ ทำแบบนี้นะคะ 1.4 นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ มีไข่ อันนี้ไม่มีไข่ในกระบะเลย อีกอันนึงมีไข่ในกระบะค่ะลูก แล้วได้คำตอบเท่าไหร่ หนูลองทำดูนะคะ อีกหน้านึงค่ะลูก อีกหน้านึง ข้อ 2 นะคะ ในวงกลมสีน้ำเงิน เขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวกค่ะ 2.1 ค่ะ เขาบอกว่าราวแขวนแรกนะคะ มีไม้กวาด 5 อันค่ะลูก เห็นไหม ไม้กวาดมี 5 อัน ราวแขวน 2 นะคะ ไม่มีไม้กวาดเลยนะคะ ไม่มีไม้กวาด หนูได้คำตอบยังคะว่าข้อนี้ต้องตอบอะไร แล้วเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แบบไหนคะลูก ดูนะคะ ราวแขวนแรกนะคะ มีไม้กวาด 5 อัน แปลว่าข้างหน้าตรงนี้เราต้องเขียนเป็นเลข 5 นะคะ ต่อมาค่ะ บวกกับอะไรคะ ราวแขวน 2 ไม่มีไม้กวาด ไม่มีเลยคือเลข 0 นะคะ 5 บวก 0 นะคะ ตอนนี้ทำเป็นประโยคสัญลักษณ์และ 5 บวก 0 เท่ากับ 5 มีอยู่ 5 บวกไปอีก 0 ก็ต้องเท่ากับ 5 ตัวเดิมนะคะลูก นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ 2.2 2.3 2.4 ก็ทำคล้ายๆกับหน้าเมื่อกี้เลยนะคะลูก ทำคล้ายๆกันเลยนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ ของน้องป.1 นะคะ มีตั้งแต่หน้าที่ 50 นะคะ ทำนะคะ 50 เดี๋ยวสั่งตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ทำนะคะ ตั้งแต่หน้า 5 อะไรคะ 50 จนถึงหน้า 53 นะคะลูก เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูจะได้ดูว่าทำถูกหรือเปล่านะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ